พันธุ์หอมมาจากไสก่อนครับนี่ รับ
มาแต่อันพุ่นล่ะอันลับแลอันอุตรดิตถ์พุ่นล่ะ
ลับแล ครับ อันนี้คือเราซื้อไว้ตั้งแต่เดือน
พู้น
เดือนเมษา
เมษาพฤษภาก็เริ่มมีแล้วนี่หอมถุง
อืม ครับ นี่ครับพันธุ์หอม
เห็นบ่ ฮอดอายุมันมันก็เริ่ม
โอ้ แสดงว่า
เริ่มลีบเริ่ม
เราเราต้อง อั่น ฟ้าวปลูกคือกันเนาะ
แม่นฟ้าวปลูกคันบ่คาฝนนี่ก็สิปลูกอยู่
ครับ อันนี้คือเพิ่นเพิ่น
คาฝนเด้อ
เพิ่น เพิ่น เพิ่นใส่อันนี้มาพร้อมนะครับ เป็นปูน
ปูน ปูนขาว
ปูนขาวเพื่อลดความชื้นเนาะครับเนาะ
แม่นปูนขาวมันบ่แม่นยาเด้นี่ปูนขาว
อืม ครับ
ปูนขาว
แต่ว่าน้ำหนักรวมก็คือรวมฮอดปูนขาวนี่แม่นบ่ที่เราซื้อ
แม่นเขาเขาเขาเฮ็ดมาจั่งซี้เลย
อืม อ่า
แต่ได้ใหม่ๆก็ดีอยู่นั่นติหัวมัน
ครับ ก็คือน้ำหนัก อ่า ที่ว่าตันสามนี่ก็คือสั่ง สั่งเบิดถุงนี่แม่นบ่ครับ
แม่นสั่งเบิดถุงนี่ติแล้วแต่
อืม ครับ แสดงว่ามันก็มีน้ำหนักหอมด้วย น้ำหนักปูนขาวด้วย แล้วตัวนี้ซื้อไว้ตั้งแต่เมษาเนาะ แต่ซื้อตอนนี้ยังมีบ่ครับคาดว่า
จำ ซื้อตอนนี้บ่มีล่ะมีมีมันก็สิแพงนะ
ครับ
จั่งว่าผมเว้าให้ฟังนั่นล่ะมันก็สิอยู่หว่างร้อยกว่านะ
อืม
อันนี้ผมซื้อโลละเจ็ดเจ็ดสิบบาท
ตอนนั้น เจ็ดสิบบาทเนาะ
แต่หัวปี
แต่ว่าเราก็ต้องซื้อไว้ว่าเราจะปลูกช่วงไหน นี่ครับ
เพราะเพราะว่าเคยซื้อมันก็ซื้อ
อืม
ลางคนก็ว่าซื้อไว้
เพราะว่าถ้าเราสิมาซื้อเดือนนี้ จังหวะนี้บางทีมันอาจจะบ่มีหรือมีอยู่ก็แพงเนาะ
แม่นส่วนมากมันเป็นทรงนั้น
นี่ครับ ตอนนี้มันก็เริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มสิ สิลีบๆแหน่ก็มีเด้อ
อืมนี่เด้มันก็เว้าไปนั่นแหละ
นะครับ อ่า นี่ครับ นี่ก็คือว่า อ่า พอถึงอายุมันเนาะ
มันก็ได้หลายเดือนเติบเว้ยตั้งแต่เมษาพฤษภา
ถุงนี้ ถุงนี้ประมาณจักกิโลบ่นี่ ครับ นี่พี่น้องข้างใน
เอาไว้จะปลูกจักหน่อยตอนนี้มันคาฝนอยู่
ครับ ตอนนี้ก็คือเตรียมแปลงไว้
ดินมันเปียกบ่ได้ปลูก
นี่แหละครับ ตอนนี้โลเจ็ดสิบเนาะซื้อไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะซื้อก็คือแบบ อ่า ซื้อกับพ่อค้าที่เราคุ้นเคย
แม่นพ่อค้าที่เรารู้จัก
ครับ
แล้วก็เคยซื้อนำกันมาตลอดนะ
ครับผม
มันก็ดีขึ้นแหน่อยู่เดะ
อืม นี่ครับ แต่ว่าคันเราแกะออกมาจั่งซี้เราต้องเอาไปปลูกเลยอยู่บ่ครับ หรือ
ตัดนั่นแหล้ว
อ๋อ
ก็สิตัดจั่งซี้กรรไกรตัด
ตัดตัด ตัดแต่ปลายมันบ่ครับ
แม่นกรรไกรตัดแล้วก็
บัดนี้เชิงสองงิ้มนี่เราแบ่งได้จักหัวนี่
ยาม นี่ แม่นนี่เราก็แบะออกนี่จั่งซี้
อ้อ ได้ ต่อ ต่อต้นเลยแม่นบ่ครับ หัวละต้นบ่นี่
ตัว หัวละแถวหัวละต้นละต้นละต้นไปตัวใดบีบ่ได้เขาก็บ่บีนี่
อืม ครับ ก็เอาตามปริมาณมันนั่นล่ะเอาตามสมควรเนาะ
อืม หอมแบ่งเขาเอิ้น
อืม
นี่แกะได้ก็แกะจั่งซี้นะ
นี่ครับ ครับผม แล้วก็ตัดหัว ตอนปลูกนี่เอาแช่น้ำแช่หยังอยู่บ่ครับ
บ่
ก็เอาไปปลูกจั่งซี้เลยเนาะ
สองมื้อก็เกิด
ครับ
สองคืน
อืม ครับ
สองคืนมันก็แทงหน่อขึ้นโลด
ยาที่เป็นยาคุมเราฉีดตัวใดเนาะครับ
ยาคุมก็ ยาคุมหญ้าบ่
แม่นแม่นยาคุมหญ้า
ยาคุมหญ้าก็อะเลาคอนี่
ตัวเดียวเลยบ่ อาราคอตัวเดียวเลยบ่ครับ
ส่วนมากมัน มันก็มีตัวเดียวนั่นล่ะคันบ่มันคันมันบ่มียี่ห้ออื่น
คือคือเราสมหยังบ่
บ่
บ่ได้สมหยังก็คือเอาอาราคอมา จักซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
กะเอาเลยนะ
ครับ <laughs> แล้วก็
กะเอาเลยนะจั่งใดมันสิอยู่หญ้า
ฉีดทั่วไปเลยบ่ครับ
เออ
ก็คือทั้งทั้งแบบทั้งคู่ทั้งอิหยังมันนั่น
แม่นขีด
ปนไปเลย
เราเฮ็ดแปลงขึ้นเราก็ขีดเข้าไปนำร่องมันเราก็ขีดทั่วไปเบิดนะ
ใช้อาราคอเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้คือผู้ลางคนเอ่ออาจจะบ่เคย อ่าใช้ยาคุมแต่มันคุมได้ดีพอสมควรอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่ายามฝนเราใส่สีแข็งแข็งเอา
อ๋อครับผม
เพราะว่า น้ำฝนมันชะล้างไงมันมันก็คุมบ่ได้ฮอด
ครับ
เราเก็บเกี่ยวมันก็มีหญ้ามันก็บ่เป็นผล
ครับ
ส่วนมาก ก็คุมหญ้าให้มันได้นั่นล่ะเว้าง่ายง่ายซะ
โอเคขอบคุณครับ